สวัสดีครับ ในการพัฒนาโค้ดด้วย AppScript นะครับ ปกติแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะปรับโหมดกลางวันกลางคืนได้นะครับ เหมือน วี เอส Code นะครับเนี่ยถ้าเราเขียนโค้ดแล้วพื้นหลังมืดนะครับ แล้วก็โค้ดก็สว่างสว่างแบบนี้มันก็จะทำให้ไม่แสบตาหรือว่าดูง่ายนะครับ ถ้าใครอยากปรับโค้ดนะครับ AppScript ให้สามารถเลือกเป็นโหมดกลางวันกลางคืนได้นะครับ ชอบสีขาวก็ปกตินะครับ แต่ถ้าอยากปรับเป็นโหมดมืดกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับ แบบ วี เอส Code เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์นะครับ Chrome Web Store ไว้ใต้คลิปสอนนะครับ ท่านไป Copy มาแล้วทำตามนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะเปิดแท็บใหม่นะครับ แล้วก็วางลิงก์ที่ผมแชร์ให้นะครับ หรือจริงๆก็เข้าไปค้นหาใน Chrome Web Store ก็ได้นะครับ แต่ถ้าได้เป็นลิงก์ก็จะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ AppScript Color นะครับ ชื่อของ extension นี้นะครับ เราเรียกว่าส่วนขยาย AppScript Color เมื่อเรานะครับเปิดเข้ามาแบบนี้ให้ไปที่เพิ่มใน Chrome นะครับ ให้คลิกเพิ่มลงไปใน Chrome แบบนี้ จากนั้นคลิกเพิ่มส่วนขยายครับ พอคลิกเพิ่มส่วนขยายเสร็จเนี่ยมันก็จะมาอยู่ด้านบนนะครับ จัดการส่วนขยายของคุณแล้วอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกไปที่สัญลักษณ์ของส่วนขยายนี่นะครับ คลิกตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็น AppScript Color อยู่ตรงนี้ จากนั้นเราก็ปักหมุดได้เลยครับเนี่ยคลิกลงไปแล้วก็ปักหมุดนะครับ แปลว่าตอนนี้เราติดตั้ง AppScript นะครับ Color เรียบร้อยนะครับ วิธีการใช้งานง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดตรงนี้นะครับ ติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นจะขอ refresh นะครับ reload หน้าจอนี้นะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จนะครับ โอเคนะครับ พอ reload เสร็จนี่นะครับ มาแล้วนะครับ มันก็เป็นโหมดมืดกลางคืนนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ จะมีดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ แปลว่าเราสลับไปใช้โหมดเดิมก็ได้นะครับ โดยการคลิกนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการปรับมืดสว่างนะครับ อยากได้กลับไปเหมือนเดิมก็ทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สลับไปสลับมาง่าย ๆเลยนะครับ ทีนี้ไม่ว่าจะไปพิมพ์โค้ดตัวไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับโค้ดมืดสว่างแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือน วี เอส Code นะครับ ก็จะทำให้โค้ดนั้นดูง่ายสบายตานะครับสำหรับใครที่อยากทำแบบนี้นะครับ ก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ Chrome Web Store นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ